ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นยามว่างอีกวันหนึ่งนะฮะที่ผมจะได้มาทำรถตัวเองนะครับผม รถคันนี้เป็นรถ ปาเจโร่ สปอร์ต เครื่อง 2005 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการติดตั้งตัวเสียบ USB กับ Type C นะครับ คือ 1 ตัวของชุดเสียบตัวนี้เนี่ยมันจะมี Type C แล้วก็ USB ในตัวเดียวกันนะครับผม เพราะว่า ปาเจโร่ คันนี้มันเป็นช่องเสียบ USB เนี่ยมันไม่มีนะฮะ คือเวลาเราเดินทางไกลหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ย ไปทางครอบครัวเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการชาร์จของตัวโทรศัพท์เองนะครับ ซึ่งรถคันนี้นี่ตัวชาร์จเสียบของตัว USB แล้วก็ Type C มันไม่มีเลยนะฮะ ก็เลยว่าวันนี้มีเวลาว่างจะมาทำการติดตั้งตัวเสียบโทรศัพท์ของ iPhone นะฮะ เพราะว่าทั้งบ้านนี้ผมส่วนใหญ่จะใช้ iPhone กันนะครับ iPhone นี่เพื่อนๆก็รู้กันอยู่ว่าตัวเสียบของตัวชาร์จของ iPhone เนี่ยมันจะเป็นหัวเสียบแบบ Type C นะครับผม ก่อนอื่นผมก็จะมาดูทำการตรวจสอบนะฮะ ช่องที่จะทำการติดตั้งนะฮะ รถคันนี้มันไม่ใช่มี2ดินนะฮะ มันเป็นผมเอาหน้ากาก2ดินมาใส่ แล้วก็ใส่ชุดเครื่องเสียง2ดินของ Pioneer ใส่เข้าไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการชาร์จของตัวโทรศัพท์นะฮะ ถ้าเป็นหัวเสียบแบบของ USB เนี่ยก็เสียบตรงนี้ได้ แต่มันจะช้าหน่อยนะครับ แต่นี้ผมจะเป็นช่องเสียบของเอาไว้ฟังเพลงนะครับ แล้วก็ที่ผมจะมาทำการติดตั้งนี่ก็มีเนี่ยนะฮะ มันจะอยู่ตรงชุดนี้นะครับ ก็คือมันจะใช้สัญญาณไฟของตัวที่สายไฟของช่องจุดบุหรี่ตรงนี้นะฮะ ช่องจุดบุหรี่เนี่ยมันดึงสัญญาณไฟเป็นขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับผมก็จะเอาสัญญาณไฟตัวนี้เอามาใช้เพื่อเสียบใช้งานในตัว USB นะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะฮะ ก่อนอื่นผมก็เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ นี่ลงมานะครับ อันนี้สามารถดึงค่อยๆดึงออกมานะมันก็หลุดแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันเป็น ช่องกดปุ่มแอร์หลังนะฮะของรถรุ่นนี้ นะครับถ้าเปิดสวิตช์ตัวนี้เนี่ย จุดแอร์ด้านหลังก็จะทำงานนะแล้วก็เป็น ที่จุดบุหรี่ นะ แล้วก็เอา สายไฟดึงออกเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะผมดึงออกมาแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นปลั๊กของที่จุดบุหรี่นะครับมันจะเป็น มุมๆแบบนี้นะฮะมันไม่เหมือนช่องเสียบ ปลั๊กที่เสียบบุหรี่ของพวกรถวีโก้พวกของโตโยต้านะฮะ อันนี้ มันจะไม่เหมือนของรถยี่ห้ออื่นนะครับผม อันนี้เรามาดูด้านหลังกันนะฮะ ที่ผมดูนะครับผมจะใส่ ทดแทนตรงจุดนี้นะฮะให้เพื่อนๆเอาตัวนี้ออกมานะครับผม นะครับ ที่จริงผมดูว่าจะเอาใส่แทนช่องนี้นะแต่ว่าช่องมันใหญ่ไปนะครับผม ดูแล้วมันใหญ่ไป เนี่ยนะฮะ ให้เพื่อนๆง้างพลาสติกตรงนี้นะฮะ อ้าออก เนี่ยฮะ ให้ง้างออกมานะครับ เนี่ยนะฮะหลุดออกมาแล้ว เขาจะมีเขี้ยวอยู่ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะฮะ ให้ดึงพลาสติกตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอามือดัน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมเตรียม มานะอันนี้หาซื้อเรียบร้อยแล้วนี่เขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้เองนะครับ รุ่น USB Type C ตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นของ Toyota Vigo นะครับ แต่ผมดูแล้วแหละว่าไอ้ปลั๊กตรงนี้มันใช้กับทาง รถ มิซูไม่ได้นะครับปลั๊กมันคนละตัวกัน เนี่ยนะครับ อันนี้ Type C นะฮะ อันนี้จะเป็นที่เสียบ USB นะครับ เป็นตัว 60 วัตต์นะฮะ ปลั๊กตรงนี้มันจะมีปลั๊ก ของช่องเสียบ ที่จุดบุหรี่นะครับเป็น ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นรถโตโยต้าเนี่ยมันก็สามารถถอด ของเดิม นะปลั๊กชุดเดิมของเขาเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ตัวนี้เสียบเข้าไปแทน นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ปลั๊กของรุ่น รถของผมเนี่ย ของปาเจโร่เนี่ย ปลั๊กไม่ตรงเลยนะก็คือ อาจจะต้องตัดสายตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใช้แท็บสายเอาจากจุดเดิม นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาดูว่าไอ้ช่องที่ผมซื้อมาเนี่ยมันสามารถใส่กับ ไอ้ช่องที่เสียบ ของปาเจโร่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยนะฮะมันจะติด ตรงมุมนี้นะฮะ เพราะมุมนี้มันจะเป็นมุม มนเว้าเข้าไปนะครับมันไม่ได้เป็นมุมแหลมออกมานะเพราะตรงมุมนี้มันจะเป็นมุมสี่เหลี่ยม นะฮะ คือมันต้อง ทำการเจียตรงนี้นะฮะตรงมุมนี้แต่งเอาเพื่อจะได้ใส่ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ เจียนิดนึงครับเจียสี่ด้านนะครับ ใส่ตัวนี้แล้วก็ไอ้มุมเนี้ย มันก็จะได้ล็อก กับตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูนะเพราะผมก็ไม่ได้ เคย ทดลองดัดแปลงตัวนี้สักทีนะครับ หากระดาษทรายมา แต่งๆนิดนึงนะครับ นี้ลึกไปนิดนึงนะมันเว้าเข้าไปเยอะเลย เนี่ยนะครับหลังจากที่เรา แต่งมุมเรียบร้อยแล้วนะไอ้มุมที่มัน ตรงเนี้ย สี่มุมนี้มันก็จะหายไปเพราะว่าผม เพื่อให้ ลบรอยเว้านี้ออกนะครับเจียให้มันลึกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูครับ นี่นะครับพอดีเลยฮะ มันจะดังกึ๊บเลยนะเวลาใส่เข้าไป มันจะขยับดึงออกไม่ค่อยได้นะมันต้อง ปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะเพราะตัวนี้เดือยมันล็อกเรียบร้อยแล้วสองด้าน เดือยฝั่งนี้อยู่ด้านในนะ อันนี้อยู่ด้านนอกอันนี้มันบังอยู่เลยมองไม่เห็น เดือยมันอยู่แบบประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะใส่ได้พอดีเลย แล้ว สายตัวนี้เขาค่อนข้างให้มายาวนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณ80เซนหรือว่าประมาณเกือบเมตรหนึ่งนะฮะผมก็จะทำการ ตัดออก ตัดสายไฟออกนะฮะแล้วก็ เหลือสายไฟ2เส้นก็เอาไปจำจากของเดิมนะที่จุดบุหรี่ในตัวรถนะครับสายไฟที่จุดบุหรี่นะฮะ มันจะมี2เส้นเหมือนกันก็เอาให้มันตรงสีนะฮะก็คือขั้วบวก กับสายกาวนะครับ แต่รุ่นนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆเอาไปใส่พวกรถโตโยต้า พวกวีโก้พวกวีออส รถตระกูลของโตโยต้าเนี่ยผมว่า แทบไม่จะได้ไม่ต้องตัดสายเลยนะมันสามารถเสียบตรงปลั๊กได้เลย นะเพราะว่า อันนี้มันตรงรุ่นของมันอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมเอามาใส่กับ รถมิซูปาเจโร่นะปลั๊กมันไม่ตรงอยู่แล้ว ก็ต้องมาดัดแปลง นะครับ ตัดเลยครับ อันนี้ชุด แท็บของผมนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ผม ไม่อยากไปซื้อตัวใหม่นะครับเพราะว่าของมันมีเหลืออยู่ก็ผมใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับผม อันนี้เราปอกสายไฟเสร็จปุ๊บนี่ผมก็ เอามาใส่กับตัวท้ายเนี่ยนะฮะ แล้วก็ใช้ตัวหนีบสายไฟ หนีบไว้นะมันก็จะได้ล็อกได้ แล้วหลังจากนั้นนี่ผมก็จะเอาตัวเนี้ย เสียบเข้าไป นะฮะ แล้วก็ตัว ที่รอยเว้าตัวนี้นะผมก็จะ เอาไปแท็บสายไฟเดิมในรถนะครับผม นี่ผมก็จะเอาท่อหดนะฮะ เพราะตัวนี้มันผมตัดออกมาเสร็จเนี่ยมันจะเป็นขนๆแบบนี้นะเป็นเส้นๆ ผมก็จะท่อหด สรุปแล้วตัวนี้ ผมจะใช้ทำการบัดเกลียวนะฮะ เพราะว่าไอตัวแท็บสาย ไอตัวนี้เนี่ย สายไฟเส้นมันเล็กนะฮะ มันไม่สามารถ คือใส่ได้แต่มันหลวมนะขั้วมันไม่ติด ผมก็ต้องยกเลิกการใช้ตัวนี้นะฮะ หรือว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆสามารถใช้แท็บอีกแบบหนึ่งได้นะคือใช้ ปลอกสายไฟตัวนี้นะฮะแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยพาดเข้าไปแล้วก็กดเอาคีมกดมันก็สามารถใช้ได้ อันนี้จะเป็นแท็บอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ ซื้อมานะครับ ผมก็เดี๋ยวจะใช้ทำการ บัดกรีก่อนนะฮะคือสายสองเส้นเนี้ย ตะกี้ ผมปอกสายไฟ พลาดไปนิดนึงนะฮะสายไฟมัน ทองแดงมันขาดไป2เส้นนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้บัดกรี เชื่อมให้มันประสานกันก่อนนะฮะเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟ ตัวใหม่เนี่ย ทำการ พันสายไฟเอานะฮะ นี่ผมก็บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ หา อะไรมาพันนะฮะสกอตเทปพันสายไฟมาพันนะครับกันลัดวงจร แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะพันสายไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำการต่อ ก่อนนะฮะ ว่ามันติดหรือเปล่า ก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับ พันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อย่าประมาทนะฮะเพราะว่าไฟฟ้า โทษฮะระบบไฟในเครื่องยนต์หรือว่าในระบบในรถยนต์เนี่ย ลัดวงจรมาเยอะแล้วนะฮะแล้วก็เกิดไฟไหม้นะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุ พอรถมันไหม้ไปแล้วเราก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้เราก็สายที่เหลือนี่ เดี๋ยวผมจะหา cable tie มารัดนะ เก็บสายให้เรียบร้อย สายมันยาวไปนะครับ เนี่ยนะครับ สถานะชาร์จนะฮะกำลังชาร์จอยู่ เนี่ยนะครับ คือเวลาเราไม่ชาร์จเนี่ยไฟมันจะโชว์เป็นสีฟ้า นะฮะ แต่เวลาเราเสียบ ไฟมันก็สลับกันนะครับ เนี่ยนะครับกำลังชาร์จอยู่ ไม่หลวมครับ ดึงแน่นเป๊ะเลย นี่ครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองเรียบร้อยแล้วนะ ไฟเข้า โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ รบกวน กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้า บางตอนมัน ขัดข้องประการใดก็ผมรบกวนขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่า เกี่ยวกับระบบไฟหรือว่า พวกระบบ การต่อสายไฟเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเพราะส่วนใหญ่คลิปของผมนี่จะ เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ